น้องเดี๋ยววันนี้สิพามาย่างตลาด เลาะตลาด เพิ่นตลาดหยังนี่
อันละ5 บาท
อีหยัง ตลาดอีหยังนี่ หุ้ยพังนั่นกับปากน้ำพังนี่กับปากน้ำเหรอ เอาติล่ะ
กิน
กุ้งมีกุ้ง
มีกุ้งปูอัด จะกินอะไร
เอาดิเอาดิ ตลาดพี่น้อง ถุงเท่าไหร่คะ พริกถุงเท่าไหร่คะ
เลือกเลยพี่
รวมกันได้หมด
รวมได้หมดเลยครับ
พักพัก
3 อย่าง 50ไปเลย
เธอ เอาอย่างก่อน
ผักกาดอันนี้เหรอ
ว่าเอาสองถุงไปเลย สามอย่าง 50
กินอะไรทำ คิว
อันนี้บ่คือกันนะ
บ่คือ
อันนี้ค่ะ ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
50 บาท แบงค์20เลยครับ
ขอบคุณค่ะ ข้าวข้าวปุ้นก็อยาก
มันอยู่ฝั่งนี้
กินแล้วกินแล้ว
เขียวหวานเนื้อก็มีจ้าปากกะทิผสมได้จ้ากลับบ้านได้กินนี่ได้นะจ้า
ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ถุงละ30จ้า ค่ะขาไก่สองขา10ไข่ใบละ10
อ้ายกินกระปุ่นบ่ กระปุ่น กระปุ่น
อย่าง50ไปเลยนะคะ
แค่อันเดียว
เดี๋ยว20 บาทค่ะ
ทำไมไม่เอาอันนี้ก่อน สามอย่าง50ไม่รู้ ถูกมากเลย เฮ็ดให้นะแม่บัตรนี่
เราไปสุด แต่คนเยอะ
อันนี้คือรวม
รวมได้หมดเหมือนกันครับพี่มักกะลีผักกาดกะหล่ำรวมได้เลย
นี่ค่ะ ขายอะไรวะขายดูดิ พี่น้องสามอย่าง50พี่น้องเบิ่งไงมันถูกแท้ บ่เคยเห็นเนาะ เพิ่งมาอยู่นี่แหละถูกที่สุด
มาเรื่อยๆครับผม
เขาเอิ้นตลาดอีหยังนี่
ตลาด เจดีย์เพชร
อ๋อ
ใส่ท่าเรือ
ท่าเรือบ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ ตลาดท่าเรือพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งไง ขายสามอย่าง50พี่น้อง ไป
ไม่ตกใช่ไหม
ตลาดท่าเรือ มันจักโมงแล้ว
สี่โมงแล้ว
นั่นเขาชิบด่าหัวเขาเหรอ
เลทไปนิดนึง
เฮ้ยเหรอ
ไม่อยาก
เขาเป็นไผ่
ไป
เป็นลูกน้อง ค่ะพี่น้องไป คือแม่นถึกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาหล่ออีก ไปทางไหนเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็มาโดดดองโดดดอง ไปใส่
อยากกินอยากกินอยากกินจูจิ
กลับไปเบิ่งไป อ่ะ
อะไรครับพี่ผม เดี๋ยวแต่มันแอลนะ
ไปหนา นี่พักอีตู่
เอาดิไปจ่ายกันไง
อะไรครับ
บ่มีบ่มี เนี่ยเบิ่งแหน่หมากอันนี้ โอ้มีแต่ผักงามๆพี่น้องเอ้ย ไฟฝนตกแล้วเมื่อนะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหมดมืออีหลีมื้อนี้ อยู่ตลาดท่าเรือแล้วจ้าพี่น้อง สิได้กลับอะ ไปเถอะเด้อ ถ้าเขาแล่นปะพี่น้อง มื้อหน้ามาใหม่ มาแบบ
มาแบบตอนไหน
มาแบบบ่ฟ้าว สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดร้านแล้วนี่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยสาวน้อยได้เด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องยูทูบสาวน้อยพาเฮ็ดพากิน CHANNEL ในเด้อจ้าพี่น้อง สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี สิขึ้นรถกันเด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นรถแล้วจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า บ๊ายบาย